ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมในเกม Contract Killer Zombie 2 Origin ก็อยู่กันใน EP 10 หรือ Episode ที่ 10 แล้ว ก็มาดูกันเลยว่าเนื้อเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร จะเจอบอสหรือเปล่า
Wallace, wherever you are, I am not gonna give up. You hear me, Wallace? I'm gonna find out what the hell is going on.
Zone the area Save a backup
Keep your cool, girl. You must have missed something.
โอ้ยยังไม่หายเจ็บคอเลย
I'll tear every zone apart until I find you. And I'm gonna need some help.
โอ้ย ขออภัยด้วย รอโหลดสักครู่ ทำไมมันนานจังวะ โอ้ มาพอดี อีสวันนี้ โอ้เย่มีแสงไฟด้วย เดี๋ยวขอปรับแป๊บนึง <coughs> โอ้ นี่ซามูไรครับ โอ้ ไม่ได้แล้วล่ะ ปุ๊บ ยิงทีระเบิด มันให้เราเก็บกล่องไปทำไมวะ อ๋อ ยิงอะไรเพื่อน ยิงอะไรวะน่ะ อ้าว เพื่อนยิงอะไรเพื่อน The fuck มาแล้วครับบอส อ๋อ บอสตัวนี้ ชิป นี่ครับ เยอะๆอย่างนี้ต้องจัด อะไรวะเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าววุ่นวายมากตอนนี้ ตายยากน่าดู เรียบร้อย อีหนู อีหนูก็ตายเรียบ มานั่งทำอะไรตรงนี้ อะไรวะ เวลคัมเราก็เงียบ โอ้เพื่อน ตูม หัวปลีพิทักษ์โลก ตูม โห เยอะเยอะ ยิงมันเลย อะไรวะ ตัวอะไรมาอีก Spitter อ้าว ยิงติด ไม่ อะไรวะ มากันเยอะ ทำไมมันมาเยอะจังวะเนี่ย ยิงไม่ทันเลย อ้าว นี่แน่ เติมแป๊บ โอ้ย แย่แย่ เรียบร้อย มันให้เก็บแค่สองกล่อง เฮ้ย โอ้โห เพื่อนเอ้ย มึงยิงโดนกูทุกเม็ดเลย โอ้โห บังอาจมาก โห มาเยอะ เยอะมาก ทำไมปืนมันยิงแปลกๆวะ ยิงเหมือนปืนกากยังไงก็ไม่รู้ แย่แย่เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนปืนหน่อย เจอปืนกาก ก็เรียบร้อยไปแล้ว EP 10 ก็จบไปแล้วนะครับผม ก็เจอ Spitter กับ Piper นะครับผม ก็เดี๋ยวรอชม EP 11 ในคลิปหน้า ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ก็ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลย ก็ไปละ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย